โอ้โห เขาซื้อไปขายต่อครับเนี่ย
อันนี้
อ่า
เอาไปให้
โอ้โห
เอาไปให้ลูกหลานขายกันเองค่ะ
โอ้โห
นะ
กาแฟร้อนแก้วหนึ่ง น้ำหวานน้อยนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กาแฟโบราณนะครับ อยู่ที่ร้านปานใจตรงข้ามกับสถานีรถไฟขอนแก่นครับ กำลัง